สวัสดีครับ ร้านจัดไปไฟซิ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะครับ เปรียบเทียบระหว่างหลอดไฟรุ่น V แปด P Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นขั้ว เก้าศูนย์ศูนย์ห้า หรือว่า เอช บี สาม นะครับ เนี่ยครับ V แปด P Plus นะครับ กับหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้ว เอช บี สี่ นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าความสว่างมันแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ ว่ามันจะสว่างกว่าถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะครับ กับหลอดไฟรุ่น V แปด P Plus นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่น เทส หนึ่งสามสาม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานเดียวกับเดียวกับที่โรงงานใช้นะครับ ตัวเริ่มที่หลอดไส้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นขั้ว เอช บี สี่ เก้าศูนย์ศูนย์หก นะครับ เรามาดูกันเลยครับ เมื่อทดสอบอยู่ที่ไฟ สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ ได้ค่าลูเมนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ลูเมนนะครับ อันนี้คือค่าลูเมนสูงสุดของหลอดไส้ขั้ว เก้าศูนย์ศูนย์หก หรือว่า เอช บี สี่ นะครับ ตัวนี้นะครับมันสว่างเกิน เจ็ดพัน นะครับ ผมก็เลยจะต้องทดสอบเพียงทีละครึ่งนะครับ ก็คือใช้ให้แสงสว่างจากชิป แอล อี ดี เนี่ยครับ ให้แสงลงไปที่ในถ้วยวัดแค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคูณสองกันนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่ เรามาเริ่มกันเลยครับ ต่อไฟเข้านะครับ ตอนนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าแสงมันจ้ามากครับ โอเคครับ เมื่อถอดออกมานะครับ ปรากฏว่าขึ้นมา ห้าพัน ครับ อย่างที่บอกครับว่าแค่ครึ่งเดียวนะครับ ต้องคูณสองก็คือ หนึ่งหมื่น ลูเมนต่อหนึ่งหลอดนะครับ ถ้าหากว่าผมใส่ทั้งหลอดนะครับ ผมจะให้ดูนะครับว่ามันจะขึ้น โอ แอล ก็คือว่าหลอดหนึ่งมันจะเกิน เจ็ดพัน ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขึ้น โอ แอล นะครับ ก็คือมันเกิน เจ็ดพัน ลูเมน มันก็เลย overload เกินค่า limit ของเครื่องวัดตัวนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือว่าสนใจหลอดไฟรุ่น V แปด P นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ คุณภาพดีแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ